สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีเทคนิคการดูแลรักษาแผลเป็นคีลอยด์ด้วยการใช้เลเซอร์ Ablative Fractional Laser นะครับผมโดยไม่ต้องฉีดยามาฝากกันครับผมเทคนิคนี้นะครับผมจะเป็นเทคนิคที่มีการใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับโดยการเลเซอร์เนี่ยหมอจะใช้เป็นพวก fractional ablative laser เช่น fractional erbium Y A G fractional carbon dioxide laser ซี โอ ทู นะครับซึ่งพลังงานเลเซอร์เนี่ยจะปล่อยคล้ายๆกับการเจาะเล็กๆเป็นเข็มเล็กๆนะครับจำนวนมหาจำนวนมากเลยนะครับผมลงไปในแผลนะครับโดยเหมือนกับเราสร้างรูสร้างเข็มนะครับเล็กๆแล้วเราก็ทาตัวยานะครับผมในคลิปเนี่ยหมอจะใช้เป็นตัวยาสเตียรอยด์นะครับผมโดยจะเลือกความเข้มข้นให้เหมาะกับสภาพแผลความนูนความหนาและสภาพแผลของผิวหนังของแต่ละบุคคลนะครับโดยต้องรีบทานะครับผมโดยหมอจะเทคนิคคือต้องรีบทาให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาเขาเรียก golden period ในการที่จะทายานะครับหมอจะรีบทาให้เร็วที่สุดแล้วปิดไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนอกจากนี้เนี่ย เทคนิคนี้นะครับเลเซอร์จะไปทำลายเส้นใยคีลอยด์นะครับแล้วให้จัดตัวเรียงตัวดีขึ้นนะครับนอกจากนี้เลเซอร์ก็ยังเหมือนกับเป็นการเปิด เจาะรูเจาะเป็นเข็มนั่นเองนะครับดังนั้นก็เป็น option หนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาคีลอยด์บริเวณกว้างๆเป็นเยอะๆนะครับ ซึ่งเป็นเยอะๆเนี่ยการฉีดเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับหรือไม่หมอก็จะใช้การฉีดบริเวณจุดที่นูนหนานะครับบริเวณอื่นเนี่ยก็จะใช้เลเซอร์ร่วมกับการทายา ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ที่ต่างประเทศจะมีการใช้เยอะพอสมควรเลยนอกจากนี้เนี่ยยังช่วยเรื่องของ การที่ฉีดยาแล้วเนี่ยบางทีมันมีความไม่เรียบสม่ำเสมอกันนะครับดังนั้นจึงใช้การที่เลเซอร์เจาะแล้วก็ทาเนี่ยจะมีความสม่ำเสมอมากกว่าหากใครมีข้อสงสัยได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ